สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องน้ำอ้อยมีดคมหวานนะคะ วันนี้นะคะน้ำอ้อยก็มีมีดเหน็บควานช้างด้ามบ้องเนาะทำจากเหล็ก torsion bar นะคะ สวยๆทั้งหมด 3 เล่มนะคะ มาจัดโปรนะคะ แล้วเรามีปังตอด้วยนะคะ วันนี้โปรหมดเลยนะคะ ราคาดีด้วยนะคะ ปกติเหล็ก torsion bar นะคะ น้ำอ้อยจะขาย เล่มละ 699 เลยนะคะ วันนี้อ้อยจัดโปรให้เพื่อนๆพี่ๆนะคะ ในราคา 599 บาทนะคะ จัดส่งให้ฟรีแล้วมีปลอกให้ด้วยนะคะ เล่มแรกเลยเนาะ <laughs> เล่มแรกนะคะใบยาวอยู่ที่ 11 นิ้ว กว้าง 1 นิ้ว 6 หุน สันหนา 5 มิลนะคะ หนัก 460 กรัมนะคะ เขาเรียกว่าแหนบควานช้างด้ามบ้องนะคะ มันจะเป็นเหล็กทั้งเล่มเลยเนาะ ด้ามจับตรงนี้ 5 นิ้วนะคะ สวยด้วยใช้งานหนักได้ด้วยนะคะ ฟันกิ่งไม้อะไรคือได้เลย งานหนักงานเบาได้หมดเลยนะคะ สำหรับเหล็ก torsion bar เนาะจะแข็งแรงทนทานนะคะ ต่อไปเล่มที่2นะคะ ความยาวอยู่ที่ 11 นิ้ว 5 หุน กว้าง 1 นิ้ว 6 หุน สันหนา 6 มิล หนัก 470 กรัมนะคะ เล่มนี้สวยมาก เล่มที่2นะคะ เหล็ก torsion bar จากราคา 699 นะคะ อ้อย จัดโปรให้ในราคา 599 บาท มีปลอกให้ด้วยนะคะ เก็บปลายทางก็ไม่บวกเพิ่มนะคะ ลูกค้าคนไหนสนใจทักน้ำอ้อยมาได้เลยนะคะ น้ำหนักก็ไม่ได้หนักเยอะนะคะ พกพาเข้าป่าทำสวนทำไร่คือได้เลยนะคะ ฟันกิ่งไม้ น้ำหนักพอดีเลยค่ะ ไม่หนักเกินไปนะคะ เล่มที่3นะคะ ความยาวของเขาจะอยู่ที่ 11 นิ้ว 4 หุนนะคะ กว้าง 1 นิ้ว 7 หุน สันหนา 7 มิล หนัก 500 กรัมนะคะสำหรับเล่มนี้นะคะ สวยมาก เล่มที่3สวยจริงๆนะคะ ด้ามจับตรงนี้ 5 นิ้วนะคะ เหล็ก torsion bar คือคมแข็งแรงมากเลยนะคะ ลูกค้าคนไหนสนใจทักมาได้เลย เหลือ 3 เล่มสุดท้ายแล้วนะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวน้ำอ้อยมาจัดโปร ปังตอให้พี่ๆดีกว่านะคะ วันนี้จัด แบบให้ราคาปกติอ้อยขายอยู่ 699 700 หรือ 799 เลยนะคะสำหรับปังตอเพราะว่าน้ำหนักเขาเยอะนะคะ ฟันกระดูกหมูกระดูกไก่กระดูกอะไรคือได้หมดเลยนะคะ ดูสิคะใหญ่มากเล่มแรกนะคะ อันนี้คือปังตอนะคะทำจากเหล็กแหนบรถ10 ล้อนะคะ ตีร้อนนะคะ วันนี้อ้อยโปรให้นะคะ ในราคา 599 บาทคือคุ้มมากนะคะ ค่าส่งก็เกือบ 6-70 แล้วเนาะ เพื่อนๆพี่ๆคนไหนสนใจทักมาได้เลย วันนี้คุ้มจริงๆนะคะ ใครจะสับหมูสับไก่ได้หมดเลยนะคะ เล่มที่1นะคะ ใบยาวอยู่ที่ 8 นิ้วครึ่งนะคะ สันหนาความกว้างนะคะ 3 นิ้วครึ่ง สันหนา 6 มิล หนัก 850 กรัมเลยนะคะ เล่มนี้นะคะ หนัก 850 กรัม หนักคือแบบฟันกระดูกคือขาดนะคะ ได้เลยนะคะทำงานหนักเลยนะคะดูสันหนานะคะสวย ทุกเล่มเลยนะคะสวยเนาะ ด้ามจับตรงนี้7นิ้วนะคะลูกค้า เป็นไม้ประดู่นะคะเป็นไม้ประดู่นะคะวันนี้โปรเหลือ599บาทนะคะมี4เล่มสุดท้ายแล้วนะคะ ใครที่แบบสนใจทักมาได้เลยนะคะเล่มที่2นะคะวันนี้โปรสุดๆเลยนะคะจากราคา799เนาะวันนี้น้ำอ้อยขายให้599นะคะเล่มที่2ใบยาวอยู่ที่8นิ้วกว้าง3นิ้วครึ่งเลยนะคะสันหนาอยู่ที่6มิลนะคะหนัก850กรัมเลยนะคะไม้ประดู่ด้วยค่ะลูกค้าดูสิคะ สวยด้วยใช้งานหนักได้นะคะด้ามจับตรงนี้เป็นไม้ประดู่เนาะ โอ้โหใหญ่น้ำหนัก850กรัมเลยนะคะราคานี้คือแบบ โหดมาก <laughs> ราคาโหดด้วยนะคะเล่มที่3นะคะใบยาวอยู่ที่8นิ้วกว้าง3นิ้วครึ่งนะคะสันหนา6มิลนะคะ นี่นะคะด้ามจับของเขาเป็นไม้มะค่านะคะเล่มนี้เป็นไม้มะค่าเนาะ เล่มที่3เป็นไม้มะค่านะคะ เล่มที่1อ้อยขอโทษนะคะเล่มที่1เป็นไม้มะค่านะคะเล่มที่2เป็นไม้ประดู่นะคะแล้วเล่มที่3เป็นไม้มะค่านะคะด้ามจับตรงนี้นะคะสันคอสแตนเลสนะคะ คืออันนี้น้ำหนัก850กรัมเลยนะคะลูกค้าคือแบบฟันกระดูกฟันอะไรคือแบบ ขาดเลยอะค่ะ ขาดแน่นอนนะคะ ลูกค้าที่สนใจนะคะเข้าครัวบ่อยๆเนาะอุดหนุนกันได้นะคะคือแบบราคานี้โปรจริงๆนะคะต่อไปเล่มที่4ใบยาว8นิ้วกว้าง3นิ้ว3หุนสันหนา6มิลนะคะเล่มนี้หนักที่สุดนะคะ880กรัมนะคะด้ามจับเป็นไม้มะค่านะคะแล้วก็สันคอสแตนเลสเนาะ ดู ความหนักนะคะ880กรัมราคา599คุ้มมากๆนะคะใครที่จะไปหั่นหมูซอยหั่นอะไรคือ กระดูกไก่กระดูกหมูคือได้หมดเลยนะคะเพื่อนๆพี่ๆในราคา599นี่คือคุ้มมากนะคะค่าส่ง ก็หักค่าส่งไปแล้วไม่ราคาไม่เยอะเลยนะคะ แล้วอ้อยมีโปรให้เพื่อนๆพี่ๆอยู่อีกเล่มหนึ่งนะคะเป็นอีเน็บใบข้าวนะคะ เหน็บใบข้าวของน้ำอ้อยนะคะมีอยู่เล่มเดียวเนาะอ้อยโปรเลยก็แล้วกันนะคะไม่มีเพื่อนแล้วนะคะเล่มเดียวเล่มสุดท้าย <laughs> เล่มเดียวเล่มสุดท้ายนะคะทำจากวัสดุเหล็กแหนบรถ10ล้อเหมือนกันนะคะเล่มนี้นะคะโปรนะคะอ้อยให้ในราคา549บาทนะคะมีอยู่เล่มเดียวนะคะความยาวของเขาคือ11นิ้ว5หุนนะคะแล้วก็กว้าง1นิ้ว6หุนนะคะสันหนา5มิลค่ะสันหนา5มิลนะคะกว้าง1นิ้ว1นิ้ว6หุนนะคะกว้างนะคะความกว้างนะคะ ด้ามจับตรงนี้นะคะ6นิ้ว5หุนเนาะ พอดีนะคะ เดี๋ยวอ้อยดูแป๊บนึง6 นิ้ว 5 หุ่นนะคะ โปรนะคะ วันนี้อ้อยให้549 บาทนะคะ มีอยู่เล่มเดียวไม่มีเพื่อนแล้วเนาะอ้อยมีปลอกให้ทุกเล่มเลยนะคะ เดี๋ยวอ้อยลองใส่ ปลอกให้ดูนะคะ มีอยู่เล่มเดียวเนาะ549 บาทนะคะสำหรับอีเน็ตใบข้าวนะคะ ความยาว 11 นิ้ว 5 หุ่นเนาะ น้ำหนักอยู่ที่ 440 กรัมนะคะ มีอยู่เล่มเดียว 549 บาทนะคะ เพื่อนๆพี่ๆคนไหนสนใจทักน้ำอ้อยมาได้เลยนะคะด้ามจับของเขาน่าจะเป็นไม้แดงนะคะ ทุกเล่มเลยเนาะ ตรงนี้นะคะ หมายถึงใบข้าวนะคะ ใบข้าวเป็นไม้แดงนะคะ วันนี้นะคะอ้อยจัดโปรแบบสุดๆเลยนะคะ มีทั้ง อะไรนะคะบังตอเนาะแล้วก็มี เหน็บควานช้างด้ามบ้องด้วยนะคะ วันนี้โปรสุดๆนะคะ วันนี้นะคะ มีปลอกให้ด้วยนะคะ แล้วก็จะส่งให้ฟรีนะคะ มีเก็บปลายทางด้วยนะคะ วันนี้นะคะน้ำอ้อยต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ